เช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญก็คือซาลาเปานมสดไส้เผือกค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งสาลีนะคะแม่อ้อยร่อนเรียบร้อยค่ะ เป็นแป้งสาลีตากิเลนเหลืองนะคะ ส่วนตัวนี้ วันนี้แม่อ้อยทำหนึ่งกิโลนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นนมค่ะ นมสดจืดนะคะ เจ็ดร้อยกรัม ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลค่ะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ยีสต์ผง ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็ผงฟู ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกลือค่ะ ห้า กรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันค่ะ จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะคะ สองร้อยแปดสิบ กรัมนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนไส้เผือกแม่อ้อยเตรียมไว้แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาผสมตัวนี้ก่อนค่ะ นมนี้แม่อ้อยนำไปอุ่นเรียบร้อยนะคะ คือเอาแค่อุ่นๆนะคะ ห้ามร้อนนะคะ ไม่งั้นยีสต์เขาตายนะคะ แม่อ้อยนำยีสต์ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักไว้ห้านาทีนะคะ แล้วเราค่อยนำมานวดแป้งกันค่ะ ส่วนแป้งนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะใส่ผงฟูลงไปค่ะ เดี๋ยวเกลือกับน้ำมันนี้ค่อยใส่ตามลงไปนะคะ เดี๋ยวรอยีสต์ทำงานก่อนนะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ เราค่อยมานวดแป้งกันค่ะ โอเค ตอนนี้ยีสต์เราก็ทำงานแล้วนะคะ นี่นะคะ เขาจะขึ้นฟูแล้วค่ะ แม่อ้อยก็จะนำส่วนผสมตรงนี้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนวดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไว้ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันเลยนะคะ แม่อ้อยใช้เวลานวดประมาณห้านาทีนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะพักแป้งไว้ค่ะ และปิดไว้นะคะ ไม่ให้ลมเข้านะคะ พักแป้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ หรือจนกว่าแป้งเขาจะขึ้นฟูเป็นสองเท่านะคะ แล้วระหว่างช่วงนี้เดี๋ยวแม่อ้อยก็จะมาเตรียมตัวของไส้นะคะ ส่วนของไส้นะคะแม่อ้อยกวนไว้เรียบร้อยค่ะ วิธีที่กวนไส้เผือกนะคะแม่อ้อยทำไว้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าแม่อ้อยจะเขียนสัดส่วนไว้ให้ตรงท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นก้อนประมาณนี้ละค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวแม่อ้อยขอปั้นให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ แป้งที่แม่อ้อยพักไว้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้แม่อ้อยพักไว้แค่สามสิบนาทีเองค่ะ นี่เขาขึ้นดีมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดการแบ่งแป้งกันเลยค่ะ ไล่ลมนิดนึงก่อนนะคะ โรยแป้งนวลไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องพักแป้งไว้อีกค่ะ ใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้นะคะ เพราะว่าแม่อ้อยจะไล่ทำตั้งแต่แป้งที่พักไว้ตอนแรกอะค่ะ เพราะว่าถ้าทำน้อยๆก็จะพักไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ แต่วันนี้แม่อ้อยทำกิโลนึงนะคะ ส่วนที่แม่อ้อยปั้นไว้แบ่งเป็นก้อนไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ แป้งเขาก็จะเริ่มคลายตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไส้กันต่อนะคะ ทีนี้นะคะเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ แป้งที่เราพักไว้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารีดแป้งกันก่อนค่ะ อื่นนะคะ เรามารีดแป้งก่อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นไส้นะคะ ที่แม่อ้อยปั้นเป็นก้อนไว้นะคะ ไส้เผือกค่ะ เรานำไส้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็วางในกระดาษนะคะ เสร็จแล้ววางใส่ซึ้งเลยค่ะ ก็จะรีดแป้งประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไส้ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็วางบนกระดาษค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยขอทำให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักเขาไว้อีก สิบห้า นาทีนะคะ เราค่อยนำไปนึ่งนะคะ ใช้ผ้าขาวบางปิดไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำไปนึ่งนะคะ ตอนนี้ตั้งหม้อไว้รอแล้วค่ะ ตอนนี้หม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ตอนนี้หม้อเราก็เดือดแล้วนะคะ แม่อ้อยใช้เวลานึ่ง สิบสอง นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ซาลาเปาของเรานะคะ แม่อ้อยจะพักให้เย็นนะคะ แม่อ้อยใช้เวลานึ่ง สิบสอง นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักเขาให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ซาลาเปานมสดไส้เผือกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะมาชิมก่อนนะคะ ทีนี้เรามาชิมกันดูเลยค่ะ ทีนี้เรามาชิมกันเลยนะคะ ดูตัวแป้งนะคะ นี่นะคะ ดูตัวแป้งนะคะ แป้งเขาเหนียวมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยให้ดูตัวแป้งนะคะ นี่นะคะ แป้งเขาจะเหนียวค่ะ เนี่ย แป้งเหนียวนุ่มค่ะ เป็นเมนูทำบุญของแม่อ้อยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ